คุณแม่บอกว่ามันเป็นค่ายที่เหมือนเราได้ไปรับใช้ผู้อื่น แล้วก็แบบเราเกิดมาเราต้องทำประโยชน์ให้กับคนอื่น แล้วค่ายนี้ก็เหมือนกับพอดีเลย หนูก็เลยลองมาสมัครดูแล้วก็สามารถเข้าได้ค่ะ บางคนก็จะชอบคิดว่าแบบเราช่วยคนอื่น เราแบบเราสำคัญเราต้องช่วยคนอื่น แต่ค่ายนี้บอกว่าเราไม่ได้แบบเราไม่ได้เก่ง แต่เราต้องขอบคุณเขาที่เหมือนกับให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็ให้เราได้แบบมีบุญเพื่อช่วยเขาอะค่ะ คุณยายจ๋าก็เคยบอกว่ามือผู้ให้จะต้องต่ำกว่ามือผู้รับเสมออะค่ะ รันเคยให้ครั้งหนึ่งก็ตอนที่ให้เด็กพิก เด็กที่ไม่มีพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าให้ลองไปบริจาคตุ๊กตาดูแล้วตอนแรกรันก็ไม่เอารันอยากได้ตุ๊กตารันชอบตุ๊กตาของรันที่ทั้งที่รันมีแบบเยอะมาก แล้วก็ไม่เคยเล่นกับมันเลย แล้วพ่อกับแม่บอกว่าเขาไม่มีพ่อแล้วก็ไม่มีแม่นะ ถ้าเขามีตุ๊กตาเขาอาจจะช่วยให้แบบเขามีความสุขแล้วก็อุ่นใจมากขึ้น สุดท้ายรันก็เลยลองแบบบริจาคตุ๊กตา10ตัวไปแล้วรันก็เห็นเขายิ้มแล้วรันก็มีความสุขมากค่ะ